Kampung-Sci Channel นะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้จะพาไปดูรังผึ้งชันโรงหลังจากที่แมงมุมได้มีการสร้างนะครับสร้างใยแมงมุมในการที่จะดักผึ้งชันโรงนะครับเหตุการณ์วันนี้นะครับจะเป็นการที่ผึ้งชันโรงถูกกับดักเส้นใยของแมงมุมนะครับซึ่งภาพนี้ก็จะเป็นลักษณะของผึ้งชันโรงที่จะพยายามเอาตัวรอดนะครับในขณะที่แมงมุมก็จะพยายามเอา ที่เป็นลักษณะของแขนนะครับเพื่อที่จะไปเจาะผึ้งชันโรงนะครับผึ้งชันโรงก็พยายามที่จะเอาตัวรอดนะครับในการที่จะดิ้นแล้วก็มีการที่จะช่วยเหลือนะครับประมาณสี่ตัวตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะครับและอีกตัวหนึ่งก็พยายามที่จะไปกัดในส่วนของแมงมุมนะครับแต่ก็เป็นไปได้ยากที่แมงมุมจะแพ้ผึ้งชันโรงนะครับตอนนี้ผึ้งชันโรงนะครับอีกตัวหนึ่งก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วครับเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมผมก็จะใช้ไม้ไปเขี่ยเพื่อที่จะช่วย ผึ้งชันโรงอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ผึ้งชันโรงตัวนี้ครับดูท่าแล้วนะครับ ก็จะไม่น่าจะรอดนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายผมก็ไปช่วยจนรอดนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการที่จะ ช่วยเหลือในส่วนของผึ้งชันโรงนะครับท่านผู้ชมเราสามารถที่จะ ใช้ในส่วนของ วัสดุอุปกรณ์หรือไม้อะไรพวกนี้ไปเขี่ยนะครับหรือว่าจะใช้มือนะครับในการที่จะกำจัดใยนะครับใยอะไรครับใยของแมงมุมที่ถูกสร้างนะครับทีนี้ผมก็มีการที่จะปลดปล่อยผึ้งชันโรงที่ยังมีชีวิตอยู่ออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเหลือแต่ไอ้ผึ้งชันโรงที่ตายไปแล้วในส่วนนี้นะครับทีนี้ผมจะต้องใช้มือเนี่ยนะครับไปกำจัดในส่วนของแมงมุมตัวนี้ครับผมก็ได้ทำการดึงใยนะครับที่อยู่รอบๆของผึ้งรังผึ้งชันโรงนะครับท่านผู้ชมนะครับใยของมันมีความเหนียวระดับหนึ่งนะครับเมื่อผึ้งชันโรงไปติดกับดักก็ไม่สามารถที่จะดิ้นให้หลุดได้นะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการตรวจนะครับเมื่อวานนะครับผมก็ตรวจแล้วนะครับว่าในส่วนตรงนี้คือใยแมงมุมผมก็ทำลายไปแล้วนะครับแต่เราไม่ได้พบในส่วนของตัวแมงมุมนะครับตอนนี้แมงมุมผมพบมาก็คือสองตัวนะครับตัวหนึ่งนะครับมีการหดตัวแล้วก็ทำเป็นลักษณะ กลมๆนะครับเพื่อที่จะป้องกันของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทำลายในส่วนของแมงมุมที่มีขนาดเล็กผมก็ทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนมันจะมีแมงมุมอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครับผมกลัวว่าแมงมุมตัวนี้ครับเป็นแมงมุมที่มีพิษนะครับ ผมไม่กล้าที่จะใช้มือไปจับนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับลักษณะเป็นลักษณะแมงมุมลักษณะอย่างนี้นะครับใครถ้าใครทราบนะครับว่าแมงมุมชนิดนี้ว่ามันจะเป็นแมงมุมที่มีพิษหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องมีการป้องกันตัวเองก่อนนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นผมจะใช้ก้อนหินตัวนี้ครับในการที่จะกดนะครับเพื่อที่จะทำลายของแมงมุมเพื่อที่จะรักษานะครับผึ้งชันโรงเพื่อที่จะให้อยู่ในรังนี้ต่อไปเพื่อไม่ให้เกิดการทิ้งรังนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่เลี้ยงผึ้งชันโรงจะต้องมีการระมัดระวังในส่วนของ แมงมุมตรงนี้ครับว่ามันจะมีการสร้างใยแล้วก็ไปดักผึ้งชันโรงในการที่จะกินผึ้งชันโรงเป็นแหล่งอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เลี้ยงนะครับจะต้องให้ความสำคัญในการที่จะตรวจตราในส่วนของรังผึ้งชันโรงตลอดเวลานะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้กำจัดในส่วนของ ใยแมงมุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้สามารถที่จะกดติดตามนะสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ